สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2566 ให้กับชาว ลัคนาราศีกุมภ์ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งในช่วงตลอดเดือนตุลาคมนี้นะครับ ยังคงมีดาวพระเสาร์ซึ่งทับลัคนาของชาว ลัคนาราศีกุมภ์อยู่นะครับ แต่พระเสาร์เองก็พักองศานะ เดินถอยหลังนะครับ อย่างที่ครูพีเคยได้บอกไปว่า ปัญหาเรื่องราวความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยก็เรียกว่าเบาบางลงนะครับ พอพระเสาร์มาทับลัคเนี่ยไม่ว่าจะทับลัคของลัคนาอะไรก็ตามเนี่ยมักจะมีความเครียดความวิตกกังวลนะครับในหลายๆสิ่งในหลายๆอย่างนะครับ แต่ช่วงที่พระเสาร์พักองศาอยู่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ได้ผ่อนคลายอยู่พอสมควรสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ แล้วก็ในช่วงตลอดระยะเดือนตุลาคมนี้ตลอดทั้งเดือนเลยก็มีดาวพระศุกร์ด้วยเนาะที่ เล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมภ์อยู่ นะครับ ดาวพระศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุกับดาวเจ้าเรือนสุภะคือเรื่องราวดีๆทั้งนั้นแหละนะครับ เรื่องราวของความก้าวหน้า เรื่องราวของการเดินทาง ทำบุญต่างๆเข้าวัดเข้าวานะครับ หรือเรื่องราวที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของหมู่เครือญาติหรือทรัพย์สินต่างๆนะครับ แต่ด้วยความที่ดาวพระศุกร์นั้นเล็งกับดาวพระเสาร์ซึ่งทับลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมภ์อยู่นะในช่วงนี้เนี่ย เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าก็ตามนะ การเกี่ยวข้องกับเรื่องของหมู่เครือญาติหรือการได้มาของเรื่องของทรัพย์สินต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นหยวดยานพาหนะรถบ้านที่ดินต่างๆนะอาจจะได้ไม่ตรงกับที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้สักเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้ด้วยความที่พระศุกร์เองพระเสาร์เนี่ยเล็งกันเป็นดาวคู่ศัตรูซึ่งกันและกันเป็นดาวคู่เกี่ยวเรื่องของความ ผิดหวัง เป็นเรื่องของความเสียอกเสียใจในเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง นะครับตรงนี้ซึ่งพระศุกร์เองอย่างที่ครูพีได้บอกเป็นเรื่องของความก้าวหน้าเป็นเรื่องราวของหลักทรัพย์ญาติพี่น้องนะครับอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจอย่างที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์คาดหวังเอาไว้ในช่วงระยะนี้นะครับ ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีกุมภ์เองนะครับตัวแทนการเงินคือดาวพระพฤหัส นะครับ พระพฤหัสเองก็อยู่ที่ ราศีเมษนะเรียกว่าเดินถอยหลังอยู่ในช่วงระยะนี้ อยู่ในเรือนสาชะของลัคนา ทำให้เรื่องราวของการเงินของชาวลัคนาราศีกุมภ์เองนะครับก็จะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของการทำนิติกรรมธุรกรรมสัญญาต่างๆเอกสารต่างๆนะครับ หรือเงินได้มาจากการติดต่อเป็น ตัวแทนนายหน้าเป็นคนกลางนะหรือเป็นการ ซื้อขาย นะทรัพย์สิน ต่างๆนานานะครับของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงระยะนี้นะครับ ซึ่ง พระพฤหัสพอเดินถอยหลังเนี่ยนะครับการเงินถอยหลังก็ทำให้เรื่องราวต่างๆตรงนี้มีการชะลอตัวลงการทำสัญญามีการคลาดเคลื่อนออกไป การจะได้มาเกี่ยวกับเรื่องของ เงินรายได้ต่างๆนะจะมีการชะลอตัวออกไปเกิดความล่าช้าเกิดความติดขัด นะครับกับดวงชะตาของชาวราศีกุมเองในช่วงระยะนี้ทำอะไรเรื่องการเงินก็จะมี ความ ติดขัด มีปัญหาไม่ค่อยมีความราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับในช่วงระยะนี้ของชาวราศีกุมเองเนาะด้วยความที่ดาวพระอังคารเจ้าเรือนสัจจะเนี่ยนะครับก็ไปอยู่ที่ ราศีกันอยู่ในเรือนมรณะด้วยนะการได้เงินมาทำเอกสารสัญญามามีแนวโน้มที่จะมีโอกาสที่จะ เสียเปรียบนะครับในช่วงต้นเดือน นะครับแล้วก็จะมีเรื่องราวที่การเงินนั้นก็จะได้เรื่องราวของ ผลประโยชน์หรือความก้าวหน้าเนี่ยนะครับดีขึ้นในช่วงวันที่3ไปนะจนถึงช่วงวันที่17ตุลาคมนะครับแต่พอหลังจาก17ตุลาคมปุ๊บเนี่ยเรื่องการได้มาของเงินเรื่องของรายได้ปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาสที่มีรายจ่ายเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับยังไงก็เตรียมตัวตั้งรับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของ เงินการได้มาของเงินการใช้จ่ายเงินในช่วงระยะนี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องราวของหน้าที่การงานโดยตรงของชาวราศีกุมเองเนี่ยตัวแทนการงานก็คือดาวพระอังคาร นะครับ พระอังคารเองเนี่ยในช่วงต้นเดือนวันที่1วันที่2เนี่ยอยู่ที่ราศีกันนะครับแต่ว่าพอวันที่3ตุลาคมเนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยตัวแทนการงานเนี่ย นะครับก็ยกย้ายอยู่ที่ ราศีตุลนะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนสุภะของลัคนา แต่พระอังคารมีตำแหน่งเป็นปะนะเรียกว่าอ่อนกำลังในเรือนสุภะ นะครับ งานพอเข้าเรือนสุภะเนี่ยย่อมจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะพอเข้าเรือนภพที่ดี ย่อมจะมีเรื่องของความก้าวหน้าเกิดขึ้นได้แต่ความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยมีความชัดเจนมากนักนะครับด้วยความที่ดาวการงานเป็นปะอ่อนกำลังอยู่นะครับการทำงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ค่อยมีความราบรื่นอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยบางคนมีเกณฑ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายงานแต่ไปเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายไปยังต่างถิ่นต่างแดนแต่ไปในลักษณะที่เรียกว่าค่อนข้างจะกระทันหันขลุกขลัก ไม่ค่อยมีความราบรื่น นะครับด้วยความที่ดาวพระอังคารเองพอเข้าเรือนสุภะเนี่ยในราศีตุลนะครับก็จะเล็งกับดาว พระพฤหัสและดาวพระราหูในช่วงระยะนี้ นะครับพฤหัสเองก็ถอยหลังอยู่นะก็คงไม่ได้ส่งเสริม ดาวพระอังคารสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้แล้วก็พระราหูกับพระอังคารเองเนี่ยเล็งกันอยู่ก็ เรียกว่า มีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะมาถึงตัวของชาวลัคนาราศีกุมเอง นะครับ ด้วยความที่พระอังคารกับพระราหูเนี่ยเป็นดาวธาตุลมซึ่งกันและกัน นะครับพอเล็งกันเนี่ย ในช่วงระยะนี้เนี่ยก็อาจจะมีผลมีเรื่องราวเกี่ยวเรื่องของการทำงานที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ คู่ค้าคู่สัญญาเพศตรงข้ามได้ นะครับแต่เป็นงานที่อาจจะทำแล้วไม่ค่อยมี ผลประโยชน์หรือความชัดเจนที่ ให้ผล ถึงชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย แบบ 100% นัก นะครับ โดยส่วนหนึ่งเองเนี่ยพระอังคารพระราหูเนี่ยพอเล็งกันนะเป็นดาว คู่ เรื่องของอะไรที่มันสลับซับซ้อน นะครับการทำงานร่วมกับ คู่ partner คู่สัญญายิ่งเป็นเพศตรงข้ามต้องระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้นะครับอาจจะมากกว่าเนื้องานและทำให้เกิดปัญหาตามมาใน วันข้างหน้านะครับตรงนี้ด้วยความที่พระอังคารพระราหูเองเป็นดาวคู่เกี่ยวกับเรื่องของความรักซ้อน ซ่อนเงื่อน นะครับของชาวราศีกุมเองช่วงแรกนี้แต่พอวันที่17ตุลาคมแล้วเนี่ยพระราหูมีการยกย้ายออกก็เรียกว่าไม่ได้เล็งกับดาวพระอังคารและ ดาวประจำตัวของชาวราศีกุมเองเนี่ย ยกย้ายออก นะครับเข้าสู่ราศีมีน นะครับก็เรียกว่าเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรไปอยู่ในเรื่องของการเงินนะครับก็ทำให้ชาว ลัคนาราศีกุมเองเนี่ยก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลรายได้ต่างๆนะครับอาจจะมีการทำ นิติกรรมธุรกรรมสัญญาอะไรที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของชาวลัคนาราศีกุมได้ในช่วงระยะนี้ นะครับส่วนเรื่องราวของสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับ ด้วยความที่ดาวประจำตัวเองนั้นก็กำลังจะยกย้ายนะครับจากราศีเมษเนี่ยเข้าสู่ราศีมีน นะครับก็เรียกว่าเข้าไปอยู่ในเรือนที่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็ดาวเจ้าเรือนต่างๆเนี่ยยังไม่ได้มีปัญหาที่เรียกว่าอาจจะกระทบถึง ตัวของชาว ลัคนาราศีกุมเนี่ยโดยตรงแต่ส่วนหนึ่งนะครับในช่วงปลายเดือนเนี่ย18ตุลาคมไปแล้วเนี่ยนะครับใน ราศีตุลนะจะมีดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธและดาวพระอังคารอยู่นะครับซึ่งพระอาทิตย์กับพระอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกันเป็นดาวคู่อุบัติเหตุ นะครับแล้วก็จะอยู่ใน เรือน สุภะของลัคนานะครับตรงนี้อาจต้องระวังเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางเรื่องของการทำงาน นะครับเพราะว่าพระอังคารเองเนี่ยมาจากเจ้าเรือนกัมมะนะพอเจอพระอาทิตย์ในเรือนสุภะเนี่ยการเดินทางอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ให้ระมัดระวังในช่วงระยะนี้ไว้สักหน่อยหนึ่งตั้งแต่วันที่18ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับส่วนเรื่องราวของครอบครัวเรื่องราวของความรักนะตัวแทนความรักครอบครัวของชาว ลัคนาราศีกุมเองคือดาวพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์เองก็ตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นไปเลยนะก็เรียกว่าอยู่ที่ราศีกันนะครับอยู่ในเรือน มรณะของลัคนา เรื่องราวความรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีความห่างเหินกัน นะครับมีเรื่องราวที่ต้องห่างกันห่างไกลกันนะด้วยเรื่องของภาระหน้าที่การงานต่างๆนะครับมีความห่างเหินพอสมควรถ้าไม่ห่างไกลกันด้วยเรื่องของ การทำงานที่ต้องเดินทางไปที่อื่นนะครับก็จะมีเรื่องราวการทำงานที่ต้องเวลานั้นสวนทางกันก็เลยไม่ค่อยมีการได้พูดคุยสื่อสารกันไปทางที่ดีนักนะอาจจะพูดคำสองคำแล้วรู้สึกไม่ถูกอกถูกใจไม่ค่อยจะเข้าหูกันสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้ของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วยังไงก็ให้ประคับประคองเรื่องราวต่างๆให้ผ่านไปได้นะครับซึ่งหลังจากวันที่18ตุลาคมเนี่ยตัวแทนคนรักคู่ครองจะมีการยกย้ายจากราศีกันเนี่ยเข้าสู่ราศีตุลเรียกว่าพ้นจากเรือนมรณะแล้วนะครับเข้าสู่เรือนสุภะของลัคนา นะครับพอเข้าเรือนสุภะปุ๊บเนี่ยก็เรียกว่าก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตาและส่วนหนึ่งแต่พระอาทิตย์พอเข้าสุภะเนี่ยมีตำแหน่งเป็นนิจนะครับเสื่อม เรื่องราวความรักของคนมีครอบครัวเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการ อยู่กันคุยกันสื่อสารกันพูดจากันเนี่ยยังคงมีความคลุมเครืออยู่ ยังไม่ค่อยมีความโปร่งโล่ง ดีสักเท่าไหร่ ยังมีเกณฑ์ที่ต้องมีความห่างเหินกันด้วยเรื่องของภาระหน้าที่อยู่เหมือนเดิม นะครับเพราะว่าพระราหูมีการยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนและดาวจะตกเข้าสู่ราศีมีน นะครับเลยทำให้ดาวตัวแทนและคู่ครองเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่ เป็นมรณะกับดาวประจำตัวอีกเช่นเดียวกัน นะครับตรงนี้ส่วนคนโสดเนี่ยนะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบ ความรักนะจากคนต่างถิ่นต่างแดนคนทางไกล หรือได้พบกับคนที่อาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะครับพบคนที่อาจจะมีความรู้ความสามารถหรือ คนที่มีความบกพร่องในบางสิ่งบางอย่างที่มีจุดต่ำกว่าตัวของชาวราศีกุมนะครับด้วยความที่ดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยเข้าเรือนสุภะเนี่ยราศีตุลเนี่ยในราศีตุลเนี่ยมีตำแหน่งเป็นนิจด้วยนะมักจะพบเจอคนประเภทนั้น นะครับตรงนี้ก็ค่อยๆลองศึกษา ดูใจกันไปก่อนนะครับยังไม่เป็นจังหวะไม่ใช่ช่วงเป็นจังหวะที่ดีเรื่องราวของความรักของชาวราศีกุมของคนโสดสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้นะครับตรงนี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีกุมนะครับยังไงก็รับชมรับฟังด้วยสตินะอย่างที่ครูพีได้เคยบอกไว้นะครับตรงไหนดีเตรียมตัวตั้งรับตรงไหนไม่ดีก็เตรียมตัวตั้งรับอีกเช่นเดียวกัน นะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่อย่าลืมกดติดตามครูพีเอาไว้นะมาอัปเดตรับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกัน นะครับแล้วก็ คำพยากรณ์ตรงนี้เป็นคำพยากรณ์โดยภาพรวมนะจากดาว ที่โคจรอยู่ณตอนนี้เท่านั้นไม่ได้กระทบถึงพื้นดวงเดิมของใครคนใดคนหนึ่ง นะครับตรงนี้ครูพีต้องบอกเอาไว้นะครับอาจจะดีบ้างสำหรับคนอาจจะไม่ดีบ้างสำหรับบางคนนะครับตรงนี้แต่ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวลึกๆอาจจะต้องติดต่อครูพีมาเพื่อขอรับคำพยากรณ์ส่วนตัวได้นะครับตรงนี้ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีอยู่ณตอนนี้สวัสดีครับ